บรรดาญาติโยมทุกท่าน วันนี้ ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา เป็นวันที่พระสงฆ์ จะอธิษฐานพรรษา เรียกว่าจะอยู่ ตลอดไตรมาส สามเดือนแห่งอารามนี้ และปีไหนๆก็ไม่เหมือนปีนี้ เพราะปีนี้ เป็นปีที่พวกเราชาวพุทธ ถวายกำลังใจพระสงฆ์ องค์สามเณร เป็นอย่างมาก เนื่องจากว่า วิกฤตศรัทธา และมีเรื่องราวในสังฆมณฑลเป็นอันมาก เมื่อเป็นดังนี้ โดยการนำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระองค์ท่านก็ถวายกำลังใจพระ ด้วยการเสด็จด้วยพระองค์เอง ถวาย ผ้า และพุ่มเทียนจำพรรษา ที่พระอุโบสถ วัดพระแก้วเมื่อวานนี้ เป็นนิมิตหมายว่าพระองค์ยังมั่นคง ในศรัทธา ในพระสงฆ์ ตลอดมา เรื่องที่เกิดขึ้นในสังฆมณฑลนี้ ใครจะผิดใครจะถูก ไม่ขอพูดถึง เพราะกรรมเท่านั้น ที่จำแนกสัตว์ให้เลวและปาณีต บุคคลทำกรรมอย่างไร ย่อมได้รับผลอย่างนั้น บุคคลทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี บุคคลทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว นี่เป็นสัจธรรม อาตมาอยากจะชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ใน สื่อต่างๆโดยเฉพาะระบบโซเชียลก็ตามและ ติ๊กต็อก เนี่ย ก็วิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายมากมาย ก็นานาจิตตัง เป็นเรื่องของมนุษย์ เป็นเรื่องของ ความเห็น ไม่ว่ากัน อาตมาอยากจะชี้ให้เห็นว่า พระสงฆ์ องค์เณร ท่านไม่ได้เกิดมาจากลูกเทวดา ไม่ได้เกิดมาจากลูกนางฟ้า บนสวงสวรรค์ แต่พระสงฆ์องค์เณร เกิดมาจากลูกชาวบ้าน และออกบวช ก็เพื่อต้องการเป็นทหารรบของพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกัน ประเทศไทย เราไม่ต้องชี้ไปประเทศอื่น เวลาทหารออกรบ ไปโดนกระสุนเข้า ถึงแก่ความตาย ทางรัฐบาล ทางประชาชนก็เชิญศพมาคลุมด้วยผืนธงชาติ ประกาศเกียรติยศ ให้คนทั่วไปได้เห็นว่านี่คือวีรบุรุษ วีรสตรี มาดแม้นว่าทหารคนนั้นตำรวจคนนั้นได้รับบาดเจ็บ ทางพวกเราก็มีโรงพยาบาลทหารผ่านศึก คอยให้การช่วยเหลือต่างๆตำรวจทหารยังได้รับกำลังใจ จากมูลนิธิสายใจไทย ซึ่งมีสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์ประธานมูลนิธิสายใจไทยก็ให้การช่วยเหลือ นี่เป็นทหารเป็นตำรวจของประชาชน ทหารตำรวจมาจากไหน ก็มาจากลูกประชามาจากลูกของประชาชน พระสงฆ์ ก็เป็นทหารของพระพุทธเจ้า ออกบวชมา ก็ต้องการสู้ รบจับศึก ให้ได้ชัยชนะต่อกิเลส ตัณหาราคะ ต้องการให้ได้ชัยชนะ แต่แล้ว พระสงฆ์เรา ก็ ตกม้า ได้รับบาดเจ็บ ถึงแก่ความตาย เมื่อเป็นดังนี้ ใครจะ ตำหนิอย่างไร ก็เรื่องของบุคคลนั้นๆแต่อยากชี้เห็นว่าทหารของพระพุทธเจ้าก็คือพระสงฆ์องค์เณร มาจากลูกชาวบ้าน ทหารตำรวจตระเวนชายแดน ก็เป็นทหารของประเทศชาติ ก็มาจากลูกชาวบ้าน อาตมาเองเห็นเขาวิพากษ์วิจารณ์ มากมายก็ไม่ว่ากัน แต่อยากจะชี้ให้เห็นอย่างว่า พวกเรา จะสงสารบุคคลอยู่สองคน คือพ่อพระแม่พระ คนอื่นจะด่าอย่างไรจะตำหนิอย่างไร ก็ว่ากันไปแต่บุคคลสองคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของพระเนี่ย น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด พ่อแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่พ่อแม่ก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ พระรูปที่บกพร่องผิดพลาดพลั้งไปก็แทบไม่มีที่ยืนในสังคม ส่งส่งผลสะท้อนไปถึงพ่อแม่ของพระ แม้ว่าพ่อแม่พระถึงแก่กรรมตายไปแล้ว ถ้ากระดูกรับรู้ได้วิญญาณมีจริงมาสถิตอยู่จริง ก็คงจะไม่พ้นน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด ว่าลูกพระเรา ตกมาซะแล้ว จะด้วยพ่ายแพ้ของความโลภ ความโกรธความหลง พังพลาดขาดสติไป พ่ายแพ้ แต่ พระเหล่านั้นก็ยอมรับโทษทันที่ตนเองเกิดขึ้น หรือใครก็มาตามมายัดเยียดให้ สุดแท้แล้วแต่ แต่บุคคลสองคนนี้คือพ่อกับแม่ หรือพี่น้องพระ โยมลองเอาใจเขาไปใส่ใจเรา น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดไหม แทบจะมีที่ยืนในสังคมไหม นามสกุล ก็หมดไปที่ไหนนามสกุลหมด ขณะเดียวกันถ้าบุคคลใดที่ทำความดีเกียรติยศลือชา เช่นเมื่อกี้นี้พระรูปหนึ่งบอกโยมแม่เอาสตังมาฝากทำบุญ ไปดูนามสกุลอวยชัย ถามว่านี่เป็นอะไรกับอาจารย์ประภาสอวยชัย ตลอดชีวิตอาจารย์ประภาสอวยชัยมีแต่ให้ ไม่เคยคิดคดทรยศต่อประเทศชาติบ้านเมือง ทุกคนก็ยกย่องสรรเสริญ ไม่ลืม บุคคลคนนี้ตระกูลนี้ เห็นไหม ขณะเดียวกัน พระเราที่ทำความบกพร่องนั้นก็เชื่อเหลือเกินว่าเสียใจ เสียใจเย็นตาย เมื่อตนเอง ถูกสังคมลงโทษ และพิจารณาตนเองแล้ว ก็ยังถูกย่ำยีบาทีทับอีกมากมายเยอะแยะ บางราย จาบจ้วงไปถึงพ่อแม่ โคตรเหง้าเหล่าตระกูลของพระรูปนั้นๆซึ่งพ่อแม่ญาติพี่น้องเหล่าตระกูลเหล่านั้น ไม่รู้เรื่องเลย น้ำตาก็แทบจะเป็นสายเลือด อยากจะชี้ให้เห็นว่า ความเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกจะ บกพร่องอย่างไร พ่อแม่ไม่เคยซ้ำเติมลูก ใช้อุเบกขานธรรม วางเฉย ครั้งใดลูกตกทุกข์ได้ยาก ถูกสังคมประณาม พ่อแม่กลับปลอบลูกลูกเอ๋ย เราผิดพลาดไปแล้วปรับปรุงแก้ไขเสริมเติมต่อแต่งสมัย อาตมาจำได้ สมัยเป็นเด็กๆเมื่อเจ็ดสิบ หกสิบห้าปีมาแล้ว อาตมายืนอยู่บนบนสอนอพระราชวังอยู่ในห้องขัง แม่ก็ไปเกาะประตูห้องขังเนี่ย แม่ร้องไห้ ลูกไม่เป็นไรนะแม่ไม่ทิ้งลูก ให้กำลังใจลูกผิดไปแล้วไม่เป็นไรทุกชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างนี้ ยอมรับชะตากรรมนะลูกนะ เออ ครั้งแล้วครั้งเล่าถึงสามเที่ยว ที่โดนจับไปอยู่ในห้องขังและแม่ก็ไปยืนเยี่ยม ครั้งหนึ่ง ที่สอนอพระประแดง โดนจับเสร็จ ไม่บอกใครแต่พอรถผ่านมาเนี่ยเขาจะเอาไปส่งศาลเด็ก ก็บอกตำรวจนี่แวะเข้าบ้านเลยได้ไหม ตำรวจก็ใจดี แวะพาเข้ามาบ้าน ใส่กุญแจมือเสร็จเรียบร้อยไอ้เราก็เอา แขนเราเนี่ยใส่ไว้ในเสื้อ พวกบ้านแม่เพนบ้าน ปะงัด เอ้ย ไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยเออแม่คิดถึงเหลือเกินแม่ตามหาทุกวันเลย เราก็ก้มหน้าเดินไปบ้าน แม่ดีใจเหลือเกิน พอเรากราบแม่สู่ถูกใส่มิโดอย่างสวยงาม แม่บอกไปทำผิดอะไรอีกหรือ ก็บอกว่าไปแบกตู้เซฟเขา แทนที่แม่จะดุด่าว่า รับชะตากรรมไปนะลูกนะ เก็บสบู่เก็บยาสีฟัน ที่พี่ๆน้องๆใช้อยู่น่ะเอาใส่ถุงเอาเสื้อผ้าให้ไปเอาไปใช้ในสถานฝึกนะ ถ้าพูดแบบหยาบๆว่าเอาไปใช้ในคุกนะ แม่ปลอบโยนทุกอย่าง หัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่ เราเอาหัวอกของพ่อแม่เนี่ยมาใส่ใจเราดูบ้าง เราจะตำหนิตัวบุคคลก็ตำหนิกันไปอย่าไปด่าถึงพ่อแม่พระเขา มันเป็นบาปเป็นกรรมนะ ฉะนั้นถ้าพวกเราคิดดีพูดดีทำดีมันดีแน่นอน ฉะนั้นในวิกฤตศรัทธาอย่างนี้ที่เกิดขึ้น พวกเราก็ต้องจำแนก วัดก็เป็นเรื่องของวัด องค์พระสงฆ์องค์เณรก็เป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์เณร ไม่มีใครหรอก อยากจะทำความบกพร่อง ไม่มีใครหรอกอยากจะทำความชั่ว หัวอกของพ่อของแม่นะมีสองอย่าง มีลูกลูกก็ตาย เป็นทุกข์ไหม มีลูกลูกก็ชั่ว เป็นทุกข์ไหม คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องกันก็ทุกข์ทั้งนั้น ฉะนั้น ทุกข์อันนี้มันเป็นโลกียสุข แล้วก็ทุกข์เป็นโลกียะเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ท่านทั้งหลาย ผู้มีปัญญาทั้งหลาย พิจารณาไต่ตอง ถ้าเกิดเราเป็นพ่อคนเป็นแม่คน เราใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ข้อว่าอุเบกขานธรรม วางเฉย ให้เหมือนกับพ่อแม่ ปลอบโยนลูก พระแต่ละรูปที่บกพร่อง ถูกซ้ำเติมไป ความดีก็ไว้ส่วนความดี ความบกพร่องก็ไว้ส่วนความบกพร่อง ถ้าเกิดพระรูปนั้น เคยมีคุณูปการช่วยเหลือพวกเราไว้แต่พอเขาบกพร่องเราก็ด่าเขาซ้ำเติมเขา มากมาย จะเป็นการทรยศเนรคุณไหม เราต้องคิดด้วยนะ เช่น ถ้าเราเป็นลูกพ่อแม่เราเกิดไปทำความบกพร่องอย่างนี้ เราก็ไปซ้ำเติมกระทืบซ้ำ บุคคลนั้นเคยให้ข้าวให้ปลาเรากิน เราก็ไปซ้ำเติมอีก มันจะเข้าข่ายว่าไม่กตัญญู ฉะนั้นพระสงฆ์ แม้นจะถูกความบกพร่องสังคมลงโทษตนเองพิจารณาไปแล้ว ก็เชื่อว่าเขาจะเป็นคนดีของสังคมได้อีกส่วนหนึ่ง ในสังคมนี้ เราอยู่ได้ด้วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าไอ้ตัวโทสะจริตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทำให้พระบางรูปบางท่านเพียงพ้ำก้ำเกินด้วยวาจา เช่นนักข่าวไปถาม เออพระว่าเป็นอย่างไรเงินทองหายจริงไหมโอ้ยฉันไม่ครบหรอกอย่างเงี้ยนะพวกกระจอกพวกทำคุณเคยทำบุญไหมเป็นหมื่นๆเนี่ย ปรากฏว่าท่านถูกตัวโลภะโทสะโมหะไอ้สามตัวนี่มันเข้าครอบงำแล้วก็พลั้งเผลอพูดออกไปถ้าเรามองในแง่ดี มันก็สบายใจ แต่ถ้าเราไปมองในความบกพร่องไปด่าซ้ำเติมไป ไอ้การด่าเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเป็นตัวโทสะเป็นตัวโมหะเป็นตัวโลภะ จิตเราก็เป็นทุกข์ ถามว่าทุกข์กับสุขโยมเลือกเอาอันไหนจ๊ะ โยมก็เอาความสุข ในเมื่อเราเลือกเอาความสุข เราก็ มองน้ำมันวน สมัยเด็ก วิ่งหน้าพระรูปรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็กระโดดน้ำเล่นกลางสะพานพุทธ ตรงกลางสะพานพุทธน้ำมันวน น้ำมันวนเหลือเกิน ถ้าเราไปดูน้ำมันวนเนี่ยแล้วเราไปวนตามน้ำมันวนไปวนมาเดี๋ยวเราหน้ามืดตกน้ำตาย แต่ถ้าเรา ดูน้ำมันวนโอ้น้ำมันวนอย่างนี้นะน้ำมันวนอย่างนี้นะ เรามาพิจารณา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราไม่มีการตกน้ำตายแน่นอนเพราะเรามีตัวสติ ตัวสตินี่มันจะควบคุม การพูดการคิด สิ่งใดที่เรายังไม่พูดออกไป มันก็เป็นนายเรา นะ มันเป็นนายในใจเราเพราะเราไม่พูดแต่ถ้าเราพูดออกไป พังออกไป มันก็เป็นนายเราแล้ว ออกมา อย่างเช่น ทางบ้านเมืองเราแม้แต่คนก็รู้เท่าไม่ถึงการบ้าง ที่นายกรัฐมนตรีโทรศัพท์ไปคุยกับประเทศเขมร แล้วมันอัด ไอ้อัดอะไรโทรศัพท์ไว้แล้วมาเผยแพร่ ก็นึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ และพวกเราล่ะ ใครจะไปนั่งนึกว่า สิ่งที่พูดไปนั้น จะเกิดการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายศรัทธาของตัวเองมากมาย แม้แต่บางครั้งในติ๊กต็อก โอ้โหพูดจาแม่ค้าฟังไม่ได้เลย ด่าหยาบๆคลายๆอาหารขายไม่ได้ บางคนก็โอ้โห ตำหนิมากเรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้คิดถึงสักนิดหนึ่งว่าเรามีอาชีพขายอาหารใส่บาตรพระ พระทำให้พวกเรามีอาชีพ เราเกื้อกูลเกื้อหนุนมาได้ตั้งนมตั้งนานแต่พระ รูปเดียว พูดโดยขาดความยั้งคิดขาดสติ กับถูกถล่มย่อยยับหมดเลย ขอให้เราระลึกนึกถึงพ่อแม่ของพระท่านบ้าง ว่าพ่อแม่พระท่านเนี่ยจะตอมใจขนาดไหน พ่อแม่พระน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด ถ้าพวกเราคิดได้อย่างนี้ เราก็ดีใจ ญาติโยมอย่าคิดอะไรมากมายเลย แม้แต่อาตมาเนี่ย ยังตำหนิคุณครู โรงเรียนมัธยมเป็นประจำ โดยเฉพาะคุณขออภัยนะเอ่ยชื่อหน่อยคุณครูยศพร พอมากุฏิก็บอกเนี่ยเห็นไหม ดีแต่สอนวิชาความรู้ให้เด็กมันเก่ง เก่งวิทยาศาสตร์เก่งคณิตศาสตร์เก่งภาษาอังกฤษสอนเก่งกันเหลือเกินแต่ครูเนี่ยไม่สอนวิชาความเป็นคนให้เด็กมันมั่งเลย ครูยศทำไมอ่ะ ก็ดูสิมันกินข้าวเสร็จกับข้าวดีๆวางไว้มันมากินเสร็จกินแต่กับข้าวหมด หมูทอดกระเทียมพริกไทยกินหมดจานมันวางไว้หมดขึ้น มันไม่ล้างเลย ดูสิแกงจืดเขาทำมาอย่างดี แย่งกันกิน แต่เหลืออีกบอกเก็บไว้กินเย็น พอรุ่งอีกวันหนึ่ง ไปเปิดดูแกงจืด อืดหมดบูดหมด ไอ้เราจะกินนะก็ยังเป็นห่วงไอ้ลูกศิษย์ลูกศิษย์มันไม่ค่อยจะมีกิน เนี่ยบอกครูยศเนี่ยไม่ได้สอนความเป็นคนให้มัน ครูยศล่าสุดบอกว่าไง ผมยอมให้หลวงพ่อตีเลยครับแล้วพวกเธอจำไว้นะ ครูยอมให้ เจ้าวาดตีพวกเธอจะได้จำไว้ เนี่ยท่านทั้งหลายลองสังเกตดูถ้าเกิดพวกครูทั้งหลาย สอนความเป็นคน ให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นที่รักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลก่อนๆมาทุกรัชกาล พระองค์คงจะ ชื่นอกชื่นใจว่าครูนี้มีวิญญาณของความเป็นครูทั้งกายและใจเป็นแน่แท้ แม่เท่านั้นเอง เคยคิดบ้างไหมว่า พวกเราเคยคิดไหม ดูดนมแม่ข้างหนึ่งบางครั้งกัดหัวนมแม่แทบจะขาด แม่แทนที่จะบีบจมูก แม่กับดีอกดีใจ ฟันน้ำนมลูกฉันขึ้นแล้ว เอาลูกเทินหัวเข้าไป ลูกจิกผมแม่ ผมแทบจะหลุดออกจากเนื้อ เนื้อหนังศีรษะ แม่ลูกฉันแข็งแรงเหลือเกิน ดีอกดีใจแม่น้ำตาคอเบ้า บางครั้งลูกพูดเอี้ยสัตว์มังกูแทนที่แม่จะตบปากเปี้ยไปเปี้ย แม่ลูกฉันดีใจแล้วเกินลูกฉันพูดได้แล้วลูกฉันพูดได้แล้วไปอวดชาวบ้านหมดเลย นี่น้ำใจของแม่ และมาบัดนี้ ลูกเติบใหญ่ต้องการตอบแทนชาติศาสนาองค์ราชัน แต่แล้วก็ควบม้าไปตกม้าตายถูกยิงตาย เราเห็นใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่กันบ้างนะ ขอให้พวกเราคิดดี พูดดีทำดี และประการสุดท้ายก่อนจะจบ ก็ขอให้พวกเราไม่สู้ ไม่ถอย ทำดีเรื่อยไป ชนะลูกเดียว เป็นของพระพุทธเจ้าเป็นของประเทศชาติบ้านเมืองเราและขอบุญกุศลที่ทำนี้จงเป็นผลดลสะท้อนให้ญาติโยมทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งมีสีสุขอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอพุทธพจน์บทนี้จงสำลิดผลกับทุกท่านโดยทั่วหน้ากัน ขอเจริญพร